เออมาแล้วยี่เห็นกล้องสวะเลยโอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ โอ้เคยกล้องหมดหลุดเย็บสนายเลย อือได้เยอะแยะอะไรอะไรอยู่เขาเท้ ตัวนี้ระวังเป็ดขีด โอ้ สวัสดีครับผม เฮ้เฮ้ มื่อนี้พามาลงปลาครับผม บัตรแค่หนึ่งร้อย ฟังหกสิบบาทนะฮะ เตรียมลงแล้วครับผมข้างล่างครับ มาลุ้นกันครับว่าซิมีปลาใหญ่นะบ่ครับผมไปลุยกันเลยนะฮะ โอ้มาเจองูอะไรแต่เช้าแท้ <laughs> นี่คือเขาเรียกว่าปัวอะไรปัวสมาโดงบ่ แพก็เริ่มลงแล้วครับผม เสี้ยนแหเริ่มลงแล้วครับ
อันนี้สเลยจ้ะ
ปูนครับผม ผู้ใหญ่กำลังประกาศว่าพร้อมลงแล้วครับผมจวดจวดอื้ออาญะจะครับผม อื้อ อื้อ มาลุ้นกันครับว่าแหแรกใครจะหมานตัวใหญ่มั่งครับผม ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว คุณครับทีมงาน ดูฟังทั้งหมดเลยครับตาฤาษีพี่สาย บ้านติ๊กครับผมวันนี้มาครบทีมนะฮะ มาดูกันครับว่าไผ่สิได้ตัวใหญ่นะบ่ครับ คุณได้แล้วครับผมเสือเขียวตั้งแพร่ครับปลานิ่นใส่งามๆเลยครับผม ขึ้นมาแล้วนะฮะธรรมดาที่ไหนนี่ โอ้ โอ้ทางนี้โดนอะไรโดนปลาไม้บ่ โอ้โดนของใหญ่ มาแล้วครับปลานิ่นใส่งามครับผม รุ่นนี้สี่ขีดนะฮะ โอ้ธรรมดาที่ไหนสงสัยใหญ่กว่าเขาในสระแล้วนี่
สงสัย
โอ้โหคนอะไรมานว่าเขาวานตั้งหลายคนได้คนเดียวนี่
นี่ใหญ่มากเลยนี่
ไหน
นี่
โอ้อันนี้พี่ไอายป่ะนี่ โอ้ พี่ไอายหรือน้องเอื้อยนี่ตัวเล็กจังเลยสงสัยจะน้องเอื้อยสุดท้องแล้วนี่ ครับเดี๋ยวพาลุ่นกันครับผมข้างฟังเดี๋ยวเลาะนะฮะไปเรื่อยๆ
ทายเอาตัวใหญ่ๆไหม
ได้ปลาบ้างไหมทางนี้ ฮะ ยี่ยังไม่ได้เลยอย่างน้อยก็ได้ปลาสรำเลย เออ
ได้ปลาอะไร
โอ้ เออ ได้ปลานุ่มโรงเรียน โอ้แถวนี้เขาเรียกปลาด้วยนมตัวนี้โอ้ธรรมดาที่ไหน ได้แล้วครับฝุ่นปลานิ่นตัวหนึ่งครับ ถึงเรือครับใส่ประมาณครึ่งโลแล้วครับผม ปลานิ่นตัวงามๆครับผม ทางนี้เห็นถุงเขาอยู่ในน้ำ ได้สักตัวหรือยัง
ยังไม่ได้เลยสักตัว
เอ้า
แรงแล้วนี่นะ
โอ้ทำไมถุงถึงอยู่ในน้ำ โอ้ ใส่เอาทะเนาะบ่ <laughs> ทางนี้ได้หรือยังครับ ได้สักตัวหรือยัง ได้สองตัวแล้วโอ้คนอะไรสวะแท้ โอ้เดินมายังไม่มีใครได้เลย โอ้ ปลานิลครึ่งโลตัวหนึ่งนะฮะ นอกนั้นก็ลูกน้อยกำลังโคลด ปลานิลใส่งามอยู่ครับผมพอได้อยู่ครับ ครับเสือแดงทั้งแพครับผม ปลานิลใส่ประมาณเกือบโลแล้วครับ ใส่งามใส่สวยเลยครับผม มีอะไรกระตึกกระตักบ้างไหม เงียบโอ้ มาดูกันครับ ตรงนี้ได้กี่ตัวแล้วนี่ ได้หนึ่งตัวแล้วครับผมใส่สี่ขีดนะฮะ ไปแอบดูกระสอบเขาอีก เห็นอะไรดิ้นกระจรูกระจราวอยู่ในถุง เออ อะไรกระจรูกระจราวอยู่ในถุงนี่ โอ้ ไซโลสองตัวเลยนะฮะโอ้คนอะไรสวะมาเขาแท้ ตัวใหญ่สองตัวเลยครับ โอ้ปลามันอยู่แถวนี้ตัวนี้ กลับมาอีกแล้วครับผมตึงแพ ใส่ประมาณสี่ตัวโลครับผม ใส่ตัวสวยๆเลยครับ เอ๊ะทำไมไม่ติดมากลัวกลงบ่ ได้ไหมทางนี้กองเชียร์เยอะแท้
ไม่ได้สักตัวเลย
โอ้ไม่ได้สักตัวเลยเยอะแต่กองเชียร์บ่ โอ้อยากจะนับเลย <laughs> หาแอบดูถุงเขาก่อน เขาได้ปลาไรดีอุปลานิลหนึ่งตัว โอ้กับปลาขวดอีปลาขวดทมกว่าปลานิลอีก โอ้อยากจะนับแล้วนี่ มาแล้วครับผมเออปลาไรนี่
นี่ครับ
ปลานิลไซส์ครึ่งโลเลยครับโอ้ คนตัวใหญ่ก็ได้ปลาตัวใหญ่อีกได้ตามไซส์นะฮะ ว่าธรรมดาที่ไหนนี่
วันนี้มันชอบเหอ่อนวะ
ปลานิลชอบแหอ่อนบ่อู้เจอแหทีด้วยโอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ ได้กี่ตัวแล้วครับ สามตัวแล้ว โอ้มันว่าเขาสิ <laughs> ไม่ต้องแบกใหญ่บ่ <laughs> มาแล้วครับเห็นแต่หัว เห็นแต่หัวอยู่ในทุ่ง ได้กี่ตัว หนึ่งตัว ใส่สามตัวโลนะฮะไซส์นี้ ใส่งามๆสวยๆครับผม โอ้ คุณครับผู้จัดถอดเสื้อดูดยาเสยครับผม เรื่องคนหาปลานะฮะผู้จัด มาได้จังหวะพอดีเลยเห็นอะไรก็ตรงในสนาม ปลาอะไรโอ้ปลานิลครับผมเออ ใหญ่ที่สุดในบ่อโอ้เป็นแชมป์นะฮะ มีใหญ่กว่านี้ไหม
มีครับมี
โอ้ยโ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 อ้ ได้กี่ตัวแล้ว โอ้ อันนี้ ใส่น่าจะสองโลครับผม อู้ใหญ่กว่าเขาอะละลายแท้ สวยงามมากเลยครับผม เยี่ยมครับ เออ ไปแบ่งทางนู้นมั่งเด้อทางนู้นเออลอยแหแล้วยังไม่ได้สักตัว <laughs> มันคนเดียวเลยอู้สวัสดีครับ ทางนี้ไปโกรธอะไรมาไม่เอาปลาลงน้ำนี่ โอ้ลืมดูมีแต่เซียนน้อยตัวนี้ เซียนน้อยวานให้ดูหน่อยสิ เอาให้เบรกทมๆเลยหน้าไหน เร็ว เออ เออธรรมดาที่ไหนนี่ ทางนี้ได้บางไม้ เออ
ได้คนละตัวสองตัว
ไล่คนละตัวสองตัว เออปลานิล
หกสิบบาท
ใส่ครึ่งโลเออเมียไม่ด่าแล้ว ทำไม่ได้ที่สงัดจริบ แล้วตาเป็นกองเชียร์ <laughs> มาดูทางนี้ครับจะได้ปลานิลหรือปลากระป๋องอุ้มมีแต่ปลากระป๋องเลย โอ้อยากจะนับแล้วนี่ <laughs> โอ้ไม่แน่เพื่อแหนี้จะติดมา ขึ้นมาน้อยกลองอุตสาโจแล้วนี่ เออขึ้นมาเหมือนเดิมขาวสะอาด ไหนทางนี้ถุงใหญ่ๆบ่ได้บ่โอ้นึกว่าแต่ปลาสีใหญ่ตามถุงตัวโอ้
ก็ได้ดอกครับ มีแต่ไม้
มีแต่ไม้บ่ ไหนปลา ฮะได้ยัง
ยังเลย
ยังเลยโอ้อะไรเหมือนเหมือนกันแท้ โอ้ได้แต่บ้านไกลบ้านไกลไกลสงัดจริบเลย โอ้ยับจะนับ ทางนี้ได้ไหมโอ้เห็นปลาแล้ว เห็นหน้าปลาแล้ว อู้ทมอะไรอะไรเลยโอ้ มือเพนจไตรลำเคยโอ้ทมจะนับ ไฟโอ้ อะไรมานั่งดูเขา <laughs> บนครับปลานิลครับโอ้ คนอะไรเอาคนเดียวสองสามตัวเลย
โอ้ตัวตัวใหญ่ไหมนั่นน่ะ
ปลา ปลาประมาณไซส์ครึ่งโลนะฮะสามตัว
ไอ้มือตัว
ไซส์ใหญ่ๆนะฮะ
ทับมาตู้หนู หนูว่า
สามตัวอีก
มีนินนินหนูทับมาตู้เป็นใบตู้
ไหนมาแอบดูปลาหน่อย ได้กี่ตัวแล้ว โอ้เท่าไรสองสามตัว โอ้ วันยังไงได้ปลากระป๋องอยู่ในถุง โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ ได้แล้วฮะมวย อือ ตาบานไตรกันเบาจีเลย อู้ได้ปลาเป็นกระสอบ <laughs> ได้เป็นกระสอบกระสอบละตัวสองตัว เออนับกระสอบไว้ก่อน ไม่บานสักตัวเลยบ่ เออ ปลากระป๋องอะไรใหญ่กว่าปลานิลอีกโอ้ ฮะ
ไอ้ทางนี้ยังได้ปลาอยู่สองตัวนี่
ไหน ในถังนี่นะโอ้ อะไรหนักเท มาแล้วครับผมเอาเลยเออ ถุงนี้ทำไมได้ใหญ่กว่าเขาเทะฮะ โอ้ กระป๋องใหญ่กว่าปลาอีก โอ้เอามาคมปลาหมดเลยโอ้โห เดือดใหญ่เหลือเกิน ได้น้อยก็ไม่ได้
ไม่ได้
วู้คนอะไรแบบนี้
ไม่ไม่ได้ปลาด้วย
ไม่ได้ปลาหมดได้แต่สรำ โอ้เดือดเจอ ได้ปลาอะไรตัวใหญ่แท้ เออกำลังโคลดบ่ โอ้ยับจะนับ เอาละครับผมมาลุ้นเสือเขียวกับเสือน้ำเงินครับผมไปสิได้จักโตนะบ่ครับ โอ้ตีนแห่ติดมาอะเนี้ย เสือน้ำเงินได้แล้วฮะปลากาดโอ้เสือเขียวก็ได้ปลากาดเหมือนกัน ยี่ได้อะไรโอบ <laughs> ได้แต่ปลาสรำ โอ้เสียน้อยทำอะไรเปลกปลาดว่าเขาแท้เฮ้ เออเสียน้อยได้ยัง โอ้เจอของแท้แล้วฮะอันนี้เขาเรียกว่ากรมป่าไม้ โอ้ได้เต่าด้วยหนึ่งตัวโอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ เออเห็นกล้องมาได้ปลาเลย
ไม่ธรรมดา
เออธรรมดาที่ไหนนี่ เออสวัสดีนะ <laughs> ได้กี่ตัวแล้ว
ได้ปลาสองสามตัวเอง
สองสามตัวเองบอก
ครับ
อีฝั่งนู้นเขาไม่ได้สักตัวเขาไม่เห็นภาคอะไรเลย <laughs> อันนี้ได้สองสามตัวเองอุปลาตัวสวยตัวนี้
สวยๆอยู่
ประมาณครึ่งโลนะฮะตัวนี้ เออคืออยู่ได้ปลาสลิดตัวใหญ่ โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่
ปลาที่ไหน
โอ้สวะว่าเขาเลย มันได้อะไรได้ปลากระป๋องโอ้แบ่งกินด้วยเด้องั้นโอ้ นุ่นครับเสื้อแดงได้แล้วนะฮะหนึ่งตัว โอ้ทางนู้นได้สองสามตัวแล้ว อู้ตราทมจะนับ ได้ปลาไหมนี่ อือโบท่า <laughs> ได้ปลาบ้างไหม โอ้ยเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับผม เนอไซโลนะฮะ โอ้ธรรมดาที่ไหนวันนี้หมานนะฮะ เออ ได้อยู่ถูกจุดด้วย ยีฟังเพลงไปด้วยได้ปลาไปด้วยสบายใจนะฮะวันนี้ คนไม่ได้วานทำไมได้ปลาใหญ่กว่าเขาเท โอ้ <laughs> หลุดแรงโม เฮ้ยคำมือจึงแรงมาดิ <laughs> เอาเสียน้อยวานให้ดูน้อย เออเอาให้แตกเลย อีเอาไอ้อะไรอะไรไปเลยอ่ะ เออหวานเหมือนเลขแปดเลยแจ๋ว <laughs> เอาของจริงแล้วนะฮะเออ ว่าคือว่าเออคืออยู่ในบัวเต็มอะไรเงี้ย <laughs> โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ ของแท้ครับของแท้ เอ๊ะได้เป็นกระสอบมาไม่ได้ <laughs> ตัวเดียวกับกระสอบ จับจะนับมีแต่มะเรียม โอ้ไม่ได้ปลาอันนี้ของผมตัวงานนี่ อะไรอยู่ในถุง เออสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวตัวนี้โอ้ธรรมดาที่ไหน ได้ของน้อย <laughs> โอ้ลุงน้อยกำลังโคลดตัวนี้
นี่มีผู้ใดปลาบอกครับเนี่ย
มีอยู่ครับผม
นี่ปลากระเดือด
อยู่ฟังพุ่นได้ตัวใหญ่ๆอยู่ครับ
ปลากระเดือดไทยเนี่ยปลากระเดือด
โอ้นี่ ปลาไรนี่ปลากระเดิด
ครับปลากระเดือด
โอ้
ลงลงลงเลยยูทูบเบอร์ไทยลงไป
อันนี้ของเมียของลูกอันนี้ของเจ้าของของหลานบ่ดีแหละครับ ธรรมดาสินะได้กินแม่อด โอ้ได้ปลาไม้เต็มอัญะเลยโอ้มีแต่สรำ
ตัวเลย ได้ปลาได้จะไหม
ได้ปลาแต่ได้แต่ไม้ นี่แหละหกสิบบาทยนรับเตียวไอ้มดนะ <laughs> ได้ไหมทางนี้ ยี่สงสัยใจอันนี้ของผมตัวงานนี่ถ้าไม่ได้โอ้ได้ปลาประตัวด้วย โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ มาดูแอบดูของเขาก่อน โอ้ได้ตัวหนึ่ง เออนี่แหละแบ่งกัน คนว่า อิ่มหมดไออิ่มนะหมด <laughs> ใส่น้ำเยอะๆเดี๋ยวเอารถดับเพลิงไปใช้ให้ แอบดูเขาอีกก้อนอู้ทางนี้ก็ได้ ได้กี่ตัวนี่โอ้ได้หนึ่งตัวโอ้ธรรมดาที่ไหน สวัสดีครับขอบคุณครับโอ้เจอ เอฟ ซี เดียวทายให้สองชั่วโมงเลย
ได้ปีตูครับ
โอ้เพิ่งได้ปีตู้ป่ะ
ครับ
ครับผมตัวใหญ่ไหม
เข้าบาทใดครับ
ยี่เท่าบาทใดโอ้ธรรมดาที่ไหนนี่
เข้าบาทใด
โอ้ เอฟ ซี อยู่บ้านไหนครับนี่
รับพระชัยครับ
พระพลายชัยครับแจ๋วครับผมขอบคุณครับ เออมาแล้วยี่เห็นกล้องสวะเลยโอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ โอ้เคยกล้องหมนหลุดเย็บสนายเลย เออได้เยอะแยะอะไรอะไรอยู่เขาเท้ ตัวนี้ระวังเป็ดขีด โอ้ คุมให้หกสิบบาท
บาท
โอ้หรือโชกีให้เพนได้กินคุมแต่เด้ง <laughs> เออได้เกินร้อยแล้วนะฮะ ทางนี้ได้ตัวใหญ่ๆบ้างไหม นู่นตัวใหญ่ ตัวใหญ่อะไรอยู่ในกระสอบลึกแท้ ยิ้มเตือนเคยเจ้านุการา โอ้นึกตาเตคันเอว ได้สองตัว เออตัวละอเกลือนเตอเอ๊ะ ธรรมดาที่ไหนนี่
ส่งตูน
ได้สองตัวครับผมอู้สองตัวโลกว่าเอ้ยไม่ได้ท่า <laughs> คนได้ก็ได้เท่านิ้วโป้มือ <laughs> โอ้ยอยากจะนับเลยเจ๊ อู้ทางนี้ ปลาไรมีหนวดอยู่ในถุง เออปลาไรมีหนวดอยู่ในถุง กูปลาแหนงบ่ อู้ปลาแหนงตัวใหญ่ติดโอ้ธรรมดาที่ไหนนี่โอ้อยู่แต่แหนงบ่เฮ้ยไตรนินไอ้มาเต้า <laughs> ทางนี้ได้อะไรบ้างไหม ได้ตัวสองตัวบ่โอ้สวยงามนะฮะ อู้เห็นปลาอะไรอยู่ในถุง แอบดูของเขาก่อน โอ้สงสัยจะเป็นปลานิลกับปลาขวด สามตัวครับไซส์สวยๆเลยโลกว่าแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว ได้บ่ ได้บ่ โอ้ ปลาตาเขลวโอ้ยถ้าจะมือธรรมดา เหนื่อยใจเหลือเกินได้ปลาด้วย ผู้ชาติแบะเชียมทำไมไม่บัง ฮะ
เออ ต่อกี่มุน
โอ้ตายกี่มุ่นเลย เหนื่อยใจเหลือเกิน มาดูทีมงานก่อนนะฮะ ทีมงานของเราเป็นยังไงบ้าง <laughs> ทีมงานเราทำไมมันจริบอย่างนี้เออเป็นตาใจใจเอลกี่นะ อุ้มเตือนยัว เออมือกี่ไข่นอกกี่เรงจะมาตูปั้นรถบาท เออเออสเดจริบใจ <laughs> อู้เหนื่อยเตอ ทีมงานได้แล้วครับผมตัวหนึ่งปลากระเดิดเออใหญ่อะไรอะไร อู้คุยสมองเตยใจ คุณครับผมตึงเรือ ตัวนี้ประมาณ ตัวละโลนะฮะ ครับผม ถือว่ามีปลาอยู่ครับปลานิ่นโตใส่งามใส่น้อยใส่ใหญ่ผสมกันหมดเลยครับผม ครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอนากระดะน้ำครับผม ครับคลิปนี้สวัสดีนะฮะบายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม